ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้
น้องฮาน่านะคะ
น้องฮาน่านะคะ
น้องเมย์ค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาอยู่ช่อง
จีเมลกับฮาน่าค่ะจีเมลกับฮาน่าค่ะ
ช่องฮาน่าฮาแน่นะคะ วันนี้หลังเลิกเรียน เรามาทำกิจกรรมกัน เพื่อให้เด็กๆไม่ติดจอ เตรียมของอุปกรณ์ง่ายๆเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะ
น้ำค่ะ
ค่ะ มีกล่องค่ะ
ตะเกียบ มีกล่องแล้วก็ตะเกียบค่ะหนังยางค่ะ
มีหนัง ยางง่ายๆเลยค่ะ คุณแม่ช่วยให้เด็กฝึกสมาธิด้วยนะ
แม่ใส่ลงไปเลย
ได้ แบ่งกัน เดี๋ยวค่ะ ขั้นตอนแรก เทน้ำใส่กล่องก่อนนะคะ
น้ำใส่กล่องก่อน
นี่ใส่ไปครึ่งหนึ่งพอ น้องจูเนียร์ถือไว้ลูก อ้าว แล้วก็ใส่หนังยางลงไปนะคะ จีเมลหยิบหนังยางใส่ลงไปลูก นี่ไงของน้องของจีเมลอยู่นี่ค่ะ นี่หยิบหนังยางใส่ลงไป ใส่ลงไปในน้ำนะคะ ใส่ลงไป โอเค แล้วเราก็เอาตะเกียบคนละอัน
แม่หนูตัดได้แล้ว
ใช่ ตักขึ้นมาใส่ในนี้นะคะ จีเมลได้ไหมคะ นี่ช่วยฝึกสมาธิแล้วก็ให้เด็กๆได้มีทำกิจกรรมร่วมกัน เสริมพัฒนาการความคิดด้วยนะ ว่าจะเอาอันไหนก่อนดี ฝึกสมาธิได้ดีมากค่ะ ฮาน่าเขียนเลยลูก เร็ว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 แข่งกันเร็วเร็วเร็ว แข่งกันในพี่น้องครอบครัวก็ได้นะคะ เตรียมของง่ายๆเลยค่ะคุณแม่ โอ้โห เอาเร็ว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 ฮาน่าเร็วเร็ว อุปกรณ์ไม่ยากเลย แถมไม่ ประหยัดเงินด้วยค่ะ ไม่มีอะไรมากเลยใช้ ของในบ้านในครัวเรือนบ้านเรานะคะ
เสร็จแล้วอ่ะ
โอเค
หนูนะเจเมลไม่นั่นนะ
เอาชนะเสมอกันนะคะ
เจเมลเอามือหยิบ
เสมอกันนะคะ โอเค ไม่เป็น
หยิบไม่ได้
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะลูก เสมอกันครั้งแรกเก่งมากค่ะเด็กๆ
ทำไมของเจเมล
เด็กๆ นี่ บ๊ายบายก่อนค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ ฮาน่า บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ ง่ายมากเลย
สวัสดีค่ะ
ใช่ สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ
ฝากติดตาม YouTube ช่องฮาน่าฮาแน่ด้วยนะคะ <laughs> เอาอีกรอบหนึ่งใช่ไหม ทำอีกรอบหนึ่งโอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น้องฮาน่า บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ